MP Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องวุ่นนักท่านอาลักษณ์จอมป่วนใน EP ที่ 4-6 ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ พระเอกออกไปลาดตระเวนที่เขาเทียนมู่กับมือปราบฉง นางเอกขอตามไปด้วย เดินไปสักพักนางเอกกระหายน้ำเลยไปขอดื่มน้ำจากกระติกพระเอก โดยไม่ถือสาว่าดื่มจากจอกเดียวกัน ไม่กลัวโควิดหรือไงจะแม่คุณ แต่พระเอกไม่ให้ แย่งกันจนกลิ้งลงเนิน ไปเจอศพหุ้ยเอ๋อ วันก่อนยังดีๆ วันนี้กลายเป็นศพซะแล้ว แถมยังแต่งกายด้วยเสื้อผ้าหยาบๆ ไม่เหลือคราบไฮโซ ข้างตัวมีผ้าห่อทองคำ ที่คอมีรอยรัด ส่วนที่เล็บมีเศษอะไรบางอย่างติดอยู่ นางเอกขาแพลงเดินไม่ถนัด พระเอกมีน้ำใจให้ขี่คอ แต่ก็บอกถ้ากลับไปแล้วให้เอาชุดของเขาไปซัก5 รอบ เจิ้งเซาเฟิงพิจารณาหลักฐาน ข้างศพมีผ้าห่อทองคำ ลูอี้เบี่ยงประเด็น สงสัยคนตายจะเป็นโจร เจิ้งเซาเฟิงแย้งไม่น่าเป็นไปได้ เพราะทองคำบริสุทธิ์เหมือนเพิ่งออกมาจากเหมืองหมาดๆ แม้ถงหลิงจะบ้านนอกไปสักหน่อย แต่ก็เต็มไปด้วยทองคำอัญมณี ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขโมย สาวใช้เซียงกวาเห็นชุดพระเอกเลอะเทอะ ก็บ่นกับเพื่อนว่านางเอกสร้างแต่เรื่องวุ่นวาย ทำให้คุณชายของนางต้องลำบาก นางเอกเข้ามาพอดี เซียงกวาไม่เกรงใจ ถามตรงๆมีจุดประสงค์อะไรถึงมาทำงานที่นี่ นางเอกออกตัวว่าไม่ได้ชอบพระเอก เพราะมีคนในดวงใจอยู่แล้ว คือถังเทียนหยวน สาวใช้มองหน้ากันเลิกลาก นางเอกไม่รู้หรือไงว่าถังเทียนหยวนก็คือพระเอก นางเอกเข้ามาในห้องชันสูตรศพ เห็นพระเอกกำลังก้มๆเงยๆที่ศพหุยเอ๋อ ก็คิดดีไม่ได้ เลยเอาไม้กวาดตีเขายกใหญ่ แต่ที่จริงพระเอกกำลังดูบาดแผลที่คอกับริมฝีปาก นางเอกก้มไปดูแล้วบอกว่า แผลที่ปากเกิดจากการกัดปากตัวเอง แล้วทำท่ากัดให้ดู พระเอกบอกเวลาผู้หญิงคนอื่นทำดูน่าสงสาร แต่พอนางทำกลับดูน่ากลัว นางเอกเสียฟอร์มนิดๆ จึงเปลี่ยนประเด็นไปดูของที่ใช้ในการชันสูตรศพ แต่ซุ่มซ่ามทำตะเกียงหล่นจนไฟดับ มือปราบฉงที่อยู่ด้านนอกเห็นห้องมืดมิดก็ปิดประตูลงกลอน พระเอกตำหนิตั้งแต่นางเอกเข้ามาก็มีแต่เรื่องยุ่ง แล้วไล่ให้ออกไป นางเอกเปิดประตูไม่ได้เพราะโดนล็อกจากด้านนอก เลยปีนกำแพงออก ก็พลัดตกลงมาขาแพลงอีก พระเอกอุ้มนางมาพัก แล้วบ่นต่อว่าผู้หญิงไม่เหมาะจะทำงาน อยู่บ้านดูแลสามีกับลูกก็พอแล้ว คุยกันสักพักนางเอกหนาวขึ้นมา เลยถือวิสาสะถอดเสื้อนอกของพระเอกมาห่มดื้อๆ นั่งมองดวงจันทร์ก็คิดถึงท่านแม่ที่ตายไป พระเอกปลอบใจนอนซะจะได้ไม่ต้องคิดถึง เจิ้งเซาเฟิงถามหาพระเอก แต่ไม่มีใครเห็นเขาเลยตั้งแต่เช้า นางเอกฝันว่าเข้าพิธีแต่งงานกับจูต้าชง ก็ตกใจละเมอตบหน้าพระเอกดังเพี้ย แล้วก็ยิ้มอายๆที่แท้ฝันไป พระเอกบ่นอุบ ชาตินี้ใครได้แต่งงานกับนางถือว่าโชคร้าย มือปราบฉงมาเปิดประตู ทั้งสองจึงออกไปได้ นายท่านฉีพ่อของหุยเอ๋อมาที่อำเภอเพื่อแจ้งความเรื่องลูกสาวตายเว่ยเจ๋อทงที่แอบรักหุยเอ๋อขอดูหน้านางเป็นครั้งสุดท้ายนายท่านฉีรังเกียจเพราะเว่ยเจ๋อทงยากจนจึงไล่ไปแต่พระเอกเห็นว่าเขาก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีจึงต้องการสอบปากคำต่อพระเอกขอความเห็นเกี่ยวกับคดีนี้นางเอกสายมโนบอกหุยเอ๋อตายเพราะความรักดูจากลักษณะก่อนตายสวมใส่ชุดชาวบ้านเป็นไปได้ว่าอาจจะหนีออกจากบ้านดูท่าทางเว่ยเจ๋อทงน่าจะชอบหุยเอ๋อจริงๆคุยกันอยู่ดีๆนางเอกเหลือไปเห็นพัดของพระเอกมีตัวอักษรที่เขียนโดยถังเทียนหยวนก็รีบหยิบแล้วถามหาที่มาพระเอกโกหกว่าเพื่อนให้ไม่วายขิงชาตินี้นางเอกคงไม่มีวาสนากับถังเทียนหยวนแน่ๆนางเอกขิงกลับเคยตกลงบนม้าของเขาครั้งหนึ่งพระเอกเลยรู้ที่แท้หญิงที่ตกใส่เขาที่เมืองหลวงก็คือนางนั่นเองน้องชายนางเอกกำลังปวดหัวเพราะตอนนี้ชาวเมืองถงหลิงพากันเข้าใจว่าหุยเอ๋ออ่านนิยายของเมี่ยวเมี่ยวเซิงแล้วหลงเชื่อจึงหนีตามผู้ชายเป็นเหตุให้เสียชีวิตนางเอกบอกสมาชิกอย่าไปสนใจต้อนรับลูกค้าอย่างเป็นปกติพอ เว่ยเจ๋อทงให้ปากคำว่าเขารักใคร่ชอบพอกับหุยเอ๋ออยู่ก่อนแต่นางถูกจับคลุมถุงชนให้แต่งงานกับคุณชายซุนพระเอกเรียกคุณชายซุนกับสาวใช้ของหุยเอ๋อมาสอบปากคำสาวใช้บอกคุณหนูพบหน้าเว่ยเจ๋อทงไม่กี่ครั้งไม่น่าจะรักกันได้เว่ยเจ๋อทงโวยวายว่านางโกหกคุณชายซุนเห็นสารรูปเว่ยเจ๋อทงยากจนข้นแค้นแต่กลับมโนว่ารักกับคุณหนูสูงศักดิ์จึงมีปากเสียงถึงขั้นตีกันในศาลจนวุ่นวายหลู่อี้กล่าวพักนี้ชาวบ้านคิดว่าหุยเอ๋อตายเพราะอ่านนิยายของเมี่ยวเมี่ยวเซิงที่นางเอกเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ทำให้ลดความน่าเชื่อถือของที่ว่าการอำเภอจึงขอให้พระเอกลงโทษพระเอกลงโทษนางเอกด้วยการตัดเงินเดือน1 เดือนนางเอกคิดได้ว่ารูปคดีของหุยเอ๋อเหมือนกับนิยายที่นางเขียนไว้เป๊ะจึงคิดทบทวนว่าเอาต้นฉบับไปไว้ที่ไหนแล้วก็คิดออกว่าอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอขณะนั้นพระเอกเข้ามาในห้องอารักษ์เห็นนิยายต้นฉบับเลยรู้ว่านางเอกก็คือเมี่ยวเมี่ยวเซิง พระเอกมาหานางเอกที่สำนักพิมพ์แต่ไม่พบน้องชายบอกถึงสาเหตุที่พี่สาวชื่นชมถังเทียนหยวนเพราะเขาเคยช่วยครอบครัวนางไว้ตอนนั้นแม่ของนางเสียชีวิตในกองเพลิงและพ่อก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยวางเพลิงฆ่าภรรยาบรรดาญาติๆก็อยากให้พ่อเข้าคุกเพื่อจะได้แบ่งสมบัติกันแต่พอถังเทียนหยวนพูดไม่กี่คำก็ทำให้พ่อของนางไม่ต้องติดคุกแม้ว่าเขาจะอายุแค่10 ขวบก็เป็นผู้มีพระคุณจึงลงทุนออกจากบ้านเพื่อตามหาในความคิดนางถังเทียนหยวนคือไอดอลพระเอกฟังจบก็ขอตัวกลับและแซงทิ้งพัดเอาไว้ให้นางเอกที่แท้ในตอนเด็กถังเทียนหยวนปลอบใจนางเอกไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็มีแต่ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้น เจิ้งเซาเฟิงต้องมาช่วยนางเอกทำสีเล็บ แถมยังต้องมาฟังนางนินทาพระเอก เพราะโมโหที่โดนหักเงินเดือน พระเอกยืนฟังอยู่นานจึงแซะเจิ้งเซาเฟิง บ้านเมืองสงบดีแล้วใช่ไหม ถึงไม่ออกไปตรวจตรา เจิ้งเซาเฟิงรีบเพ่นแทบไม่ทัน จากนั้นพระเอกนำเงินมาคืนนางเอก เพราะไม่คิดจะหักเงินจริงๆ นางเอกยังทำสีเล็บไม่เสร็จ ก็ขอให้เขาช่วยเป่าเล็บ ทั้งที่เมื่อกี้เพิ่งนินทาเขาหยกๆ ฝ่ายพระเอกก็ใจดี ทั้งเป่าทั้งพัดจนแห้ง นางเอกเล่าว่านายท่านฉีเคยมาขอศพของหุยเอ๋อไปฝัง พอนางไม่ตกลง ก็ก่อกวนให้คนเข้าใจ ว่านิยายของเมี่ยวเมี่ยวเซิงทำให้หุยเอ๋อต้องตาย พระเอกบอกจะไม่ปล่อยให้คนอื่นมาวุ่นวายกับนางที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของตน พระเอกถามความเห็นหลู่อี้ นางกล่าวว่าตระกูลฉีกับตระกูลซุนเป็นตระกูลใหญ่ หุยเอ๋อไม่น่าจะรักกับเว่ยเจ๋อทงได้ แต่นางเอกคิดว่าหุยเอ๋อหนีตามเว่ยเจ๋อทง ขณะนั้นมือปราบมารายงาน มีชาวบ้านมาร้องเรียนให้จับนางเอก เพราะเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ที่นักเขียนเมี่ยวเขียนนิยายอยู่ พระเอกให้นางเอกหลบข้างหลัง แล้วบอกชาวบ้าน ถ้าไปจับเมี่ยวเมี่ยวเซิง ฆาตกรตัวจริงจะลอยนวล นางเอกกลัวสำนักพิมพ์โดนถล่มจึงรีบกลับไปดู เจิ้งเซาเฟิงกล่าวว่าเว่ยเจ๋อทงท่าทางอ่อนแอ ดูยังไงก็ไม่เหมือนฆาตกร แต่หลู่อี้แย้ง ความรักทำให้คนตาบอด อาจจะฝักใฝ่ในรัก ไม่สนใจอ่านหนังสือสอบราชการ ชีวิตเลยจมปลักแบบนี้ พอไปถึงบ้านเว่ยเจ๋อทง พระเอกให้ลูกน้องไปคุยกับชาวบ้าน ส่วนตัวเองเข้าไปดูในบ้าน ร้องเรียกอยู่นานแต่ไม่มีใครอยู่ จึงเข้าไปข้างในก็พบกล่องเก็บจดหมายที่เว่ยเจ๋อทงเขียนถึงหุยเอ๋อ เนื้อความในจดหมายบรรยายแต่ความรักที่มีให้กัน นิยายเมี่ยวเมี่ยวเซิงถูกขายโละในราคาถูก นางเอกเห็นพ่อค้านำมาเผาแทนฟืนก็โมโหเข้าไปต่อว่า พระเอกมาเหมานิยายจะเอาไปรองขาโต๊ะที่อำเภอ นางเอกข้องใจ ปกติเขาไม่ชอบนิยายเมี่ยวเมี่ยวเซิง แต่กลับขอซื้อในราคาสูง พระเอกปากจัดบอกเมี่ยวเมี่ยวเซิงเจอมรสุม อาจคิดฆ่าตัวตาย นิยายเรื่องสุดท้ายที่เขียนน่าจะเป็น Limited Edition เลยซื้อไว้เก็งกำไร นางเอกได้ยินก็หน้างอคอหัก พระเอกเปิดโปง รู้แล้วว่านางคือเมี่ยวเมี่ยวเซิง ก็เป็นเดือดเป็นร้อนขนาดนี้ คนโง่ยังดูออก แล้วเตือนว่าอย่าเอาแต่มุมมองตัวเองไปเขียนนิยาย นางไม่เคยมีความรัก แถมไม่รู้จักถังเทียนหยวน มีสิทธิ์อะไรไปบรรยายถึงความรู้สึกนึกคิดของเขา นางเอกสำนึกที่พูดมาก็ถูก ในเมื่อเปิดอกคุยกันแล้ว จึงขอให้เขาช่วยล้างมลทินให้เมี่ยวเมี่ยวเซิง เขาเองก็เก่งไม่แพ้ถังเทียนหยวน จะต้องหาคนร้ายตัวจริงได้แน่ๆ พระเอกสงสัยทำไมนางถึงยึดมั่นในถังเทียนหยวนนักหนา นางเอกเลยเล่าเรื่องตอนเด็กให้ฟัง พระเอกพูดต่อ ถังเทียนหยวนก็แค่เอาหมูเป็นกับหมูตายโยนเข้าในกองไฟ หมูที่ยังไม่ตายถูกไฟคลอกจะมีควันในปาก ส่วนตัวที่ตายแล้วไม่มีควัน จึงพิสูจน์ได้ว่าฐานฮูหยินตายก่อนถูกไฟไหม้และเป็นโรคหอบมาก่อน เรื่องนี้เป็นเพียงความบังเอิญที่ถังเทียนหยวนสังเกตได้ก็เท่านั้น นางเอกเซอร์ไพรส์ที่พระเอกบรรยายเป็นฉากๆ แต่ก็ไม่เอะใจ คิดแต่ว่าเรื่องของถังเทียนหยวนโด่งดัง พระเอกถามคำพูดอะไรของถังเทียนหยวนที่เป็นแรงบันดาลใจ นางเอกไม่ตอบ เพราะเป็นความลับของนางกับถังเทียนหยวน พูดจบก็ออกไปเล่นดอกไม้ไฟกับเด็กๆ หลู่อี้แอบนำจดหมายของเว่ยเจ๋อทงมาเปลี่ยนแปลงข้อความ นางเอกแอบอ่านและจะคัดลอกบางส่วนไปใส่ในนิยาย จู่ๆพระเอกเข้ามาถามหารายงาน กำลังจะเปิดลิ้นชัก นางเอกก็หยิบพัดที่เขาลืมไว้ที่สำนักพิมพ์มาคืน เพื่อเปลี่ยนประเด็น แต่เผลอทำพัดทิ่มหน้าพระเอกจนเลือดออก อีกด้านเสียงกวาตั้งใจนึ่งแตงหวานใส่ลูกชิ้นรูปหัวใจให้พระเอก เพื่อสื่อถึงความจริงใจของนาง นางเอกทายาให้พระเอก แล้วถามเกี่ยวกับความรู้สึกของผู้ชายที่ได้ถูกเนื้อต้องตัวหญิง พระเอกตอบว่าไม่มีอะไรมากก็แค่ขนลุกนิดหน่อย นางเอกยังรุกต่อ ทาจนถึงคอ จนพระเอกสั่นสะท้านทนไม่ไหว จึงห้ามใช้ความรู้สึกของเขาเป็นหนูทดลองเอาไปเขียนเป็นนิยาย นางเอกแถก็ชอบวิจารณ์ว่านิยายของนางไม่สมจริง เลยต้องขอทดสอบซะหน่อย จากนั้นก็หยิบจดหมายของเว่ยเจ๋อทงมากาง ยืนยันว่าเนื้อความในนั้น สื่อว่าชวนหุยเอ๋อหนีตามกันอย่างที่คิดไว้ พระเอกเอาหน้ามาใกล้ จนนางเอกรู้สึกหวั่นไหว จึงเบี่ยงหน้าออก พระเอกคิดว่าเรื่องนี้จะต้องมีคนพูดโกหก จึงจะเรียกสาวใช้ของหุยเอ๋อมาไต่สวน เพราะติดใจที่นางเคยให้ปากคำว่าหุยเอ๋อกับเว่ยเจ๋อทงไม่ได้รักกัน ที่ศาลสาวใช้ของหุยเอ๋อสารภาพว่านางเป็นคนส่งจดหมายรักระหว่างหุยเอ๋อกับเว่ยเจ๋อทง ก่อนหน้าที่ไม่บอก เพราะกลัวนายท่านจะเสียชื่อเสียง แต่กล่องจดหมายไปอยู่ในบ้านเว่ยเจ๋อทงได้ยังไง นางเองก็ไม่รู้ เพราะกล่องนี้หายไปตั้งแต่วันที่หุยเอ๋อออกจากบ้าน นางเอกวิเคราะห์หลักฐานทุกอย่างพุ่งไปที่เว่ยเจ๋อทง จนดูเหมือนจัดฉาก พระเอกชมวันนี้นางพูดจาน่าเชื่อถือหน่อย นางเอกหยิบแตงหวานมากินและจะป้อนพระเอก เสียงกวาเห็นก็แค้นแทบอยากจะฉีกนางเอกเป็นชิ้นๆ นางเอกไม่คิดว่าเว่ยเจ๋อทงจะเป็นคนเขียนจดหมาย เพราะกระดาษที่ใช้ราคาแพง และที่ร่างกายก็ไม่มีรอยข่วน แต่ที่เล็บของหุยเอ๋อมีเศษเนื้อติดอยู่ พระเอกต้องการพิสูจน์บางอย่าง แต่จำต้องไปที่หอนางโลม แต่ก็เก้ๆกังๆไม่กล้าเข้าไป ผิดกับนางเอกที่เข้าไปตั้งโต๊ะดื่มเหล้าไม่วางจอก ไม่นานคุณชายซุนก็เข้ามาเรียกหาหลิวหง นางโลมอันดับหนึ่ง นางเอกเตรียมกับหลิวหงให้ช่วยดูที่คอของคุณชายซุนว่ามีบาดแผลหรือไม่ ปรากฏว่าคุณชายซุนมีรอยข่วนที่คอจริงๆ เจิ้งเซาเฟิงเห็นหลู่อี้แต่งกายเป็นหญิงเดินผ่านไป ก็จำได้ว่าคือหญิงที่เคยช่วยไว้จากโจรป่าจึงรีบวิ่งไปหา เขาคิดว่านางคือหญิงในหอคณิกา แต่รูอี้ก็หาได้แคร์ไม่ ถึงจะเป็นนางโลมก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาอยู่ดี ความจริงแล้วนางแอบช่วยเหลือคุณชายซุน ก่อนหน้าคุณชายซุนสารภาพกับพ่อต่อหน้าหรูอี้ว่าเป็นคนฆ่าหุยเอ๋อเองกับมือ พ่อของเขาเลยขอความช่วยเหลือจากนาง หลู่อี้ใช้ฐานะผู้ช่วยนายอำเภอ ปลอมจดหมายหนีตามกัน เพื่อใส่ความเว่ยเจ๋อทง แต่พระเอกก็พิสูจน์ว่าเว่ยเจ๋อทงบริสุทธิ์แล้ว จึงต้องหาวิธีอื่นเพื่อช่วยคุณชายซุนให้ได้ คุณชายซุนหอบหน้าฟกช้ำมาขึ้นศาล พระเอกแจ้งข้อหาปลอมลายมือเว่ยเจ๋อทง เพื่อหลอกหุยเอ๋อมาฆ่า แล้วขอให้ปลดเสื้อผ้าเพื่อดูแผลที่คอ ปรากฏว่าเป็นแผลที่โดนความร้อนลวก คุณชายซุนโกหกว่าโดนสาวใช้ทำแท่งรมควันตกใส่เมื่อคืน ระหว่างนั้นเจิ้งเซาเฟิงมาซุบซิบบางอย่าง พระเอกจึงสั่งเลิกศาล จู่ๆอี้หวนสาวใช้ของหุยเอ๋อก็หายตัวไป พระเอกสงสัยว่านางเอกเป็นคนนำเรื่องนี้ไปบอก แต่นางปฏิเสธ อยู่กับเขาทั้งวันทั้งคืนจะไปไหนได้ พระเอกตกใจคำว่าอยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืน จนสำลักน้ำชา นางเอกรีบอธิบายหมายถึงแค่อยู่เฝ้า ไม่ได้หมายถึงนอนร่วมเตียงเดียวกันซะหน่อย ดังนั้นตัดนางออกจากผู้ต้องสงสัยได้แล้ว บางทีอี้หวนอาจจะถูกคนสกุลซุนซื้อตัวไป พระเอกบอกไม่สามารถไว้ใจใครได้ในสถานการณ์ตอนนี้ นางเอกแอบตามบ่าวบ้านสกุลซุนที่ออกมาส่งข้าวให้อี้หวน แล้วเตือนว่าอี้หวนอาจจะถูกฆ่าปิดปากก็ได้ พูดไม่ทันขาดคำมีคนชุดดำเข้ามา นางเอกพาอี้หวนหนีไปที่ป่าไผ่ พระเอกเข้ามาช่วยได้ทันเวลา แต่ต้องต่อสู้กับโจรนับสิบ ดีที่ได้เจิ้งเซาเฟิงตามมาช่วย นางเอกกำลังจะโดนแทง พระเอกเอาตัวบัง กำลังจะถามหาคนบงการ แต่คนร้ายถูกอาวุธลับฆ่าปิดปากไปซะก่อน นางเอกให้อี้หวนอาศัยอยู่ในสำนักพิมพ์ อี้หวนรู้ทั้งรู้ว่าถูกสกุลซุนตามฆ่า ก็ยังจะปกป้องคนผิด เพราะหลงรักคุณชายซุน นางเอกเกลี้ยกล่อมจะรักแค่ไหนก็ต้องมีสติ ถ้าเขาทำผิดก็ไม่ควรส่งเสริมให้ถลำลึกแบบนี้ นางเอกมาเยี่ยมพระเอกที่บาดเจ็บอยู่ พระเอกแกล้งทำเป็นหลับ นางเอกเอาแต่มองไม่ยอมพูดอะไร จึงเลิกแกล้งแล้วลุกขึ้นมา นางเอกจะทายาให้ เขาเห็นนางมีแผลจึงจะทาให้เช่นกัน แต่นางเอกปัดมือแล้วหยิบผัดหูหมูที่ทำเองขึ้นมา พระเอกงงนี่มันอาหารคนป่วยเหรอ แต่ก็กินแต่โดยดี นางเอกบอกข่าวดีว่าอี้หวนยอมเป็นพยานแล้ว ฝ่ายจูต้าชงเดินทางจากจีหนานเป็นเวลา1 เดือนก็ยังไปไม่ถึงไหน เพราะมัวแต่หลงทาง พระเอกใช้น้ำแข็งรักษาศพของหุยเอ๋อ พอชันสูตรอีกรอบ ร่องรอยที่มองไม่เห็นตอนตายใหม่ๆ ก็ผุดขึ้นมา หลังต้นคอขาและแผ่นหลังมีรอยเลือด แสดงว่าก่อนตายหุยเอ๋อถูกลากไปกับพื้น ในปากของนางมีหยกอยู่ชิ้นหนึ่ง อี้หวนยอมพูดความจริงในศาลหลังหุยเอ๋อแต่งงานกับคุณชายซุนก็ไม่มีความสุขเพราะไม่ได้รักคุณชายซุนโกรธแค้นเมียจึงให้นางเลียนแบบลายมือเว่ยเจ๋อทงเขียนจดหมายนัดแนะให้หุยเอ๋อหนีตามกันพ่อคุณชายแก้ต่างแทนลูกว่าอี้หวนโกหกเพราะเจ็บแค้นที่หลงรักลูกชายข้างเดียวอี้หวนยอมรับเคยหน้ามืดตามัวแต่จะไม่ยอมตาบอดอีกต่อไปพระเอกเบิกตัวนางเอกในฐานะนักเขียนเมี่ยวออกมาร่ายเหตุการณ์คุณชายซุนปฏิเสธทุกข้อหาไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นรวยขนาดนี้มีแต่คนอยากเข้าหาพระเอกงัดหลักฐานเด็ดคือหยกที่พบในปากของหุยเอ๋อมาเทียบกับสายคาดเอวที่คุณชายซุนใส่อยู่พบว่ามีหลุดหายไป1 เม็ดในที่สุดก็จนมุมด้วยหลักฐานพระเอกตัดสินโทษประหารคุณชายซุนที่คุกคุณชายซุนยังไม่วายติดสินบนให้นางเอกพาพ่อมาพบแต่นางไม่ตกลงแถมนางเป็นคนที่จับเขาเข้าคุกยังมีหน้ามาติดสินบนอีกคุณชายซุนกล่าวหาว่านางเอกอยู่ในขบวนการลักลอบขุดทองเหมือนกับซางเจียนั่นแหละ นางเอกนำเรื่องสมุดบัญชีจางเจ้อหยวนกับการตายของซางเจียผูกโยงกันตอนนี้มีตัวละครใหม่คือสกุลซุนเข้ามาอีกจึงสันนิษฐานว่าซางเจียอาจจะตายเพราะแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวพระเอกเห็นนางกระตือรือร้นทำคดีก็เอ่ยปากชมนางเอกไม่ขออะไรมากนอกจากเงินเดือนขึ้นแต่พระเอกกลับให้ปิ่นปักผมแทนเพราะเคยเห็นนางมองปิ่นปักผมของลิ่วหงตาเป็นมัน ที่สำนักพิมพ์มีแฟนนิยายมาขอโทษนักเขียนเมี่ยว นางเอกไม่ถือสาขอแค่อุดหนุนผลงานพอแฟนคลับไม่ยอมจะพบนักเขียนให้ได้นางเอกจึงสารภาพว่านักเขียนเมี่ยวก็คือนางติ่งหนังสือเห็นเป็นหญิงก็ทำหน้าเสียใจลูกน้องอธิบายความลำบากของนางเอกกว่าจะเขียนนิยายได้แต่ละเรื่องต้องไปในที่ที่สตรีไม่ควรไปไม่ว่าจะบุกป่าฝ่าดงไปสู่ศาลร้างร้านสุราหอนางโลมก็เพื่อสร้างสรรค์ผลงานเพื่อแฟนคลับทั้งนั้นแฟนๆได้ฟังก็คล้อยตามไม่ว่าจะหญิงหรือชายขอเป็นเพียงนิยายของนักเขียนเมี่ยวก็พร้อมสนับสนุนตลอดไปนอกจากนี้ยังจะกระจายข่าวว่านักเขียนเมี่ยวคือท่านอารักษ์ซึ่งเป็นสตรีที่มีความสามารถที่สุดแล้วก็พากันกลับน้องชายเห็นนางเอกปักปิ่นอันใหม่เลยแซวว่าพี่สาวต้องแอบไปมีแฟนแน่ๆแล้ว EP ที่ 6 ก็จบลงติดตามวุ่นนักท่านอารักษ์จอมป่วน EP ถัดไปในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ